การนอนกลางวันไม่ใช่นิสัยของคนขี้เกียจแต่เป็นนิสัยของคนขยันต่างหากและมีงานวิจัยที่เกิดขึ้นมากมายว่าเมื่อคุณได้พักผ่อนเพียงเล็กน้อยในช่วงกลางวันก็ทำให้คุณสามารถ refresh ตัวเองและกลับมาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กลับมากับ episode สุดท้ายครับกับ episode เกี่ยวกับ work life balance วันนี้พาทุกคนมาที่ประเทศสเปนครับเนื่องจากว่ามันมีคำหนึ่งที่ประเทศสเปนก็คือคำว่า siesta ซึ่งความหมายของ siesta ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า nap นั่นเอง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการหลับกลางวันหรือแอบหลับนิดหน่อย ถามว่าวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นที่ไหนต้องบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ในสเปนทางตอนใต้ เราจะพบเห็นวัฒนธรรมนี้ยังคงอยู่ในพวกร้านอาหารหรือร้านขายของ ถามว่าทำไมถึงเกิดวัฒนธรรมนี้ก็เพราะว่าช่วงบ่ายๆนะอากาศร้อนนั่นเองครับคนก็จะขอพักจากการทำงานไปทานข้าวย้ายเข้าไปอยู่ในที่ที่มีร่มไม้หรือว่าเข้าไปอยู่ในบ้านเพื่อหลบแสงแดดในวันที่ร้อนระอุจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ติดตัวคนสเปนไปโดยไม่รู้ตัวสำหรับการพักผ่อนก็คือไปทานอาหารกลางวันแล้วก็งีบหลับนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่งีบหลับก็เป็นการใช้เวลากับครอบครัวว่าในการพูดคุยกับเพื่อนสนิทมิตรสหายในช่วงเว้นว่างในปัจจุบันนี้จากคำว่า siesta ในสเปนเนี่ยหลายคนที่เดินทางไปในสเปนหรือในยุโรปเนี่ยอาจจะเห็นวัฒนธรรมนี้ครับก็คือโดยเฉพาะร้านอาหารก็จะมีการหยุดพักร้านอาหารในช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นกันเยอะมากแต่แน่นอนมันอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงครับถ้าเกิดว่าคุณออกไปยังชานเมืองหรือว่าต่างจังหวัดในยุโรปยังคงใช้วัฒนธรรมนี้อยู่ยังไงเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศระวังด้วยนะครับเดี๋ยวไปทานผิดเวลาแล้วจะอดทานข้าวในทางกลับกันครับสำหรับเมืองใหญ่ๆในยุโรปเราจะไม่ค่อยเห็นวัฒนธรรมนี้เท่าไหร่ก็เพราะว่าความเร่งรีบนั่นเองครับวันนี้เองความเร่งรีบเข้ามาทำให้คนเนี่ยใช้เวลาที่ค่อนข้างมีประโยชน์เพราะฉะนั้นจากวัฒนธรรมนี้อาจจะไม่สามารถสู้หรือต้านทานการทำงานหนักหรือว่าการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากขึ้นก็เลยอาจจะเห็นว่าในร้านอาหารในเมืองใหญ่บางร้านเนี่ยเปิดตลอดไม่ได้หยุดช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นก็แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกบางร้านก็ยังคงวัฒนธรรมนี้อยู่เพื่อให้คนในครัวและคนทำงานเนี่ยได้พักผ่อนด้วยแต่ในทางกลับกันครับในวัฒนธรรมแบบนี้ถ้านำมาใช้ที่เมืองไทยอาจจะทำได้ยากครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานเร่งรีบแล้วก็แทบจะต้องพูดว่ามื้อกลางวันเนี่ยกินข้าวกันแทบจะไม่ทันอยู่แล้วจะหาเวลาที่ไหนไปงีบหลับล่ะก็เลยมีทิปเล็กๆมาฝากครับจากวัฒนธรรม siesta เนี่ยเราก็เอามา adapt ใช้อีกแนวความคิดหนึ่งก็คือการทำ power nap การทำ power nap ก็คือการนอนงีบหลับกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพเวลาที่เราไปทานมื้อเที่ยงมาเนี่ยก็ให้เตรียมเผื่อเวลาไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับก่อนที่เราจะ nap หรืองีบหลับเนี่ยให้ลองดื่มกาแฟ อาจจะเป็นกาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนก็ได้สักแก้วหนึ่งก่อน ก่อนที่จะไปงีบหลับ สิบห้า นาทีโดยการตั้งเวลา ทำไมต้อง สิบห้า นาที ก็เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเข้าสู่สภาวะหลับลึกนั่นเองครับ เราก็สามารถที่จะหลับไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ให้นาฬิกาปลุกจากมือถือเนี่ยปลุกเราขึ้นมา มันก็จะเป็นเวลาจังหวะเหมาะพอดีที่คาเฟอีนจากกาแฟพุ่งเข้าสู่เส้นเลือด แล้วก็เข้าไปกระตุ้นทำให้เรากระปรี้กระเปร่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่ Adapt ใช้ Siesta มาสู่ power nap แล้วทำให้คุณมีพลังในการทำงานในช่วงบ่ายอย่างเต็มที่ ผมเคยเห็นวัฒนธรรมนี้อนุญาตให้นอนกลางวันได้ในโรงงานบางโรงงาน เพราะว่าการเหนื่อยล้าตั้งแต่การทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าหรือ เจ็ดโมงเช้ายันถึงช่วงเที่ยงหรือบ่ายสอง ก็จะเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้ทำ power nap ด้วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และมีงานวิจัยที่เกิดขึ้นมากมายว่าการนอนกลางวันไม่ใช่นิสัยของคนขี้เกียจ แต่เป็นนิสัยของคนขยันต่างหาก เพราะเมื่อคุณได้พักผ่อนเล็กน้อยในช่วงกลางวัน ก็ทำให้คุณสามารถ refresh ตัวเองและกลับมาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทำงานในช่วงบ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนได้ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Benyiam นะครับ แล้ว BENYIAM Guide จะกลับมาหากับพวกเราทุกคนทุกวันเสาร์ อย่าลืมติดตามชมนะครับ